คุณชื่ออะไร
ชื่อบุญเรืองคุณวังนะ
ชื่อต้นครับ
เฟีย
ชื่อพจน์ครับ
ชื่อพีค่ะ
คุณทำอาชีพอะไร
ลูกจ้างกทม เก็บขยะ
ขับวินมอเตอร์ไซค์
อาชีพอะไรเหรอทั่วไปอ่ะ
ขายอาหารนะครับ
นักศึกษาค่ะ
ค่าใช้จ่ายวันละเท่าไหร่
เติมน้ำมันวันละสองร้อยครับ
ประมาณสามร้อย
วันละสามพันบาทครับ
ประมาณร้อยห้าสิบค่ะ
เหนื่อยไหมอะ
ก็มันก็เหนื่อยแหละครับแต่ว่ามันก็แบบอันตรายเพราะหลายอย่างนะฮะสกปรกแต่ว่าเราก็ต้องทำ
มันก็เหนื่อยครับ
ก็เหนื่อยไม่เหนื่อยบ้างอ่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยค่ะ
ทำเพื่อใคร
ก็เพื่อครอบครัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
ก็ครอบครัวครับ
ก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวนะคะ
เพื่อลูกกับเมียครับ
เพื่อตัวเองกับครอบครัวค่ะ
ถ้าทำงานแล้วได้เงินเยอะกว่านี้ ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ มีเวลามากกว่านี้ เอามะ
มันไม่มีเหรอฮะ
ก็คงต้องเอาครับ
น่าจะทำ
เอาครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเปลี่ยนอาชีพอยู่
เอาค่ะ
แต่มันเป็นธุรกิจเครือข่าย
ไม่เอาฮะผมขออยู่อย่างนี้ดีกว่าถ้าไปขายตรง
ธุรกิจเครือข่ายถ้าถามผมนะผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
งั้นขอคิดดูก่อน
อ้าว ทำไมล่ะ
เพราะมันมันเยอะฮะดูในสื่อมันเยอะจริงๆไม่กล้าเสี่ยงขออยู่ตรงนี้ดีกว่า
เพราะกลัวเราจะต้องทำงานทุกชั่วโมงทุกวันนะครับ
มันไม่เหมาะอ่ะเข้าใจไหม
ก็ไม่ชอบงานพวกนี้ค่ะ มันไม่ค่อยชอบติดต่อกับใครขนาดนั้น
จริงๆ แล้วคุณรังเกียจงานเครือข่ายจริงเหรอ หรือจริงๆ แล้วคุณชอบผลลัพธ์ของมัน แต่ที่ผ่านมาคุณแค่ไม่ได้ชอบวิธีการของมัน เราคือเครือข่าย เราคือที่เดียวที่กล้าบอกคุณว่าเราคือเครือข่าย ตัดสิ่งที่น่ารังเกียจที่คุณเคยเจอมาออกไป ลืมเรื่องการชวนคนไปเลย เพราะคนดูคลิปนี้จะตัดสินใจเอง เบื่อการถูกตามตื้อ คลิปจะตื้อก็ต่อเมื่อคุณเปิดมันดู จะดีกว่าไหมถ้าเราแตกต่าง เราซื่อตรงกับคุณว่าเราคือเครือข่าย เพราะทุกคนที่ดูคลิปนี้มีอำนาจตัดสินใจที่จะเลือก ทีนี้คุณเลือกเอง เพราะถึงที่สุดแล้วอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณ
มันก็มันต้องไปอะฮะถ้าทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีกว่า
ก็อยากครับถ้าเป็นแบบนั้น
ถามว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่สนหรอกคืออยากทำทำได้หมดอ่ะ
เอาครับลูกเมียจะได้สบาย
ถ้าง่ายอย่างนั้นก็ก็น่าสนค่ะ